ไอ้แท็ก นี่แหละอาจารย์เมฆาฟ้าแวบๆ
คนนี้ใช่ไหมอาจารย์
นี่แหละ
โอ้ยวันนี้ได้เจอแล้ว
ไอ้สัตว์มันจ้อง มันจ้องมาเลย
ขอทำมืออาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อาจารย์โคตรเจ๋งเลยผมชอบ
ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลแล้ว
ดังมากไอ้เหี้ยวันๆไม่ทำอะไรไลฟ์สดแม่งทุกวัน นี่ผมก็กดไลค์กดแชร์ได้ไม่ทันเลยเนี่ยอาจารย์จะไปร้องข้ามกำแพงหรือยังไง
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร้องข้ามเครื่องกีดขวางแล้วก็ร้องข้ามกำแพงวัด
คิดถึงอาจารย์อาจารย์ขอหอมทีได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษทีมึงอยู่นี่ มึงพาใครมาเนี่ย
มันอยากมาเจออาจารย์
อยากเจออาจารย์ที่มายืนอำอาจารย์อยู่เนี่ยมึงก็รู้ว่าอาจารย์ขายพระเสร็จต้องไปนั่งไลฟ์ร้องเพลงต่อ
ก็มันเป็นแฟนคลับอาจารย์
แล้วมึงก็ให้มันกลับไปว่า
ตกใจเลยอาจารย์คิดถึง เห็นเห็นแบบไลฟ์สดก็ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวเป็นๆก็เออ
แล้วยังไงที่มาที่จะเอาอะไรของขลังของอะไรยังไงนี่ดูของนี่ที่ไม่ใช่มาดูอาจารย์
อันนี้ผมเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์บ่อย
พวกเขาใช่บ่อย มึงตื่นเต้นกับอาจารย์อีเวน
เอาพารอดไป
พระรอดพุทธคุณเป็นอาจารย์ไม่เห็นมีเลยพระ
อ๋อรอดจากกรอบไปอยู่นี่ละ
เป็นไงเนี่ยอาจารย์เนี่ย เฮ้ยดูอาจารย์
เฮ้ยเฮียนี่กูอาจารย์นะนี่มันจะเป็น
ไอ้แค่
ของเล่นในเวรเฮ้ย
ไอ้แค่ไอ้เวรเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ลูกแมว